สวัสดีครับ วันนี้เราพักเรื่องเห็ดเรื่องกบ
ไหนเจ็บตรงไหนเล็บอ่ะ
มาดูกันว่าจะสอนปลูกเม็ดงอกไม่ได้สอนนะไม่ได้สอนผมมาบอกวิธีการปลูกเม็ดงอก
เมื่อคืนบอกเจ็บไม่ใช่เหรอ
ว่างๆระหว่างเห็ดไม่ออกกบไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ยังไงก็คอยดูนะครับ ปลูกเม็ดงอกทานตะวัน Ep.1 พร้อมกันหรือยังครับ ไปดูกันวิธีการทำบายนี่ครับ เม็ดงอกทานตะวัน อันนี้คือเม็ดทานตะวัน นี่ครับ อันดับแรก นี่ เอาเม็ดไปตากแดด สักหน่อยหนึ่งมันก็เม็ดมันก็จะร่อนง่าย เวลามันงอกแล้ว เราเปิดน้ำใส่ ล้างสัก นี่ครับ เราล้างสักสองน้ำ นี่ครับ เราล้างสักสองน้ำแล้ว เราล้างสักสองน้ำ นี่ครับผมเราล้างสักสองน้ำแล้ว อันนี้ผมล้างแล้วนะครับ มองเห็นไหมครับ จะเบลอๆหน่อยกล้องมันไม่โฟกัส โฟกัสแล้วครับ นี่เราล้างสักสองน้ำ แล้วเราก็แช่ทิ้งไว้8 ถึง 12 ชั่วโมง8 ถึง 12 ชั่วโมงนะครับ8 ถึง 10 ชั่วโมงไม่ใช่12 8 ถึง 10 ชั่วโมง เสร็จ แล้วเราเอาขึ้นมาไปบ่มต่อ นี่นะครับผม เดี๋ยววิธีการบ่ม จะพาไปดูเม็ดนะบ่มยังไงทำแบบไหนนะครับผม อันนี้เอาแค่นี้ก่อน ครับ เราจะพากันไปดูวิธีการบ่มต่อไปนะครับ แล้วก็เลือกสิ่งที่มันเป็นแบบพวกสกปรกออก นี่ครับผมเราแช่ทิ้งไว้8 ถึง 12 ชั่วโมง แล้วเราก็มาบ่ม ครับผมมาครับ หลังจากที่เราแช่เม็ดไว้8 ถึง 12 ชั่วโมง หน้าตามันก็จะเป็นเช่นนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นเช่นนี้ครับ นี่ครับ หลังจากที่เราแช่เสร็จแล้ว เราก็เอามาบ่มไว้นะครับผม เอามาบ่มไว้ 24 ชั่วโมง แล้วเราก็เอาไปลงดิน เรียกทำไม ต่อสายยางอะไร เอาพี่แยมเหมือนกันพี่แยมต่อให้ดิ เออ เดี๋ยวไปต่อให้แป๊บนึง เดี๋ยวผมไอ้นี่เม็ดก่อน แทมอะไรนะ
บุหรี่ ป๊าป๊าของหน่อย
อาเจม ยา นี่ครับนี่ ยาอาเต็มอุ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ป๊าป๊า หนูจะถ่าย หนูจะถ่ายอ่ะ
อย่าสแตม
หนูจะ
เออเดี๋ยวป๊าป๊าทำก่อน
ป๊าหนูจะถ่ายอีกเครื่องหนึ่ง
ตัวยุ่งครับตัวยุ่งประจำฟาร์ม เนี่ย แล้วเราก็บ่มไว้24 ชั่วโมงแล้วเราค่อยเอาไปลงดินนะครับผม เราเอาไปลงดินเดี๋ยว EP หน้าจะพาไปทำเอาลงดินแล้วก็บ่มไว้นะครับ อันนี้แช่ไว้ก่อน24 ชั่วโมง
นี่เดี๋ยวเอามาขายอีกเครื่องหนึ่ง
วันนี้เรา มาทำก่อนครับ EP แรก ต่อว่างๆไม่มีเห็ดก็นี่ครับอาชีพเสริม
กินใส่ดิน
พอเราแช่ปุ๊บ กลิ่นมันก็จะหอมๆหน่อยนะครับ นี่นะครับผม EP นี้ก็ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับที่รับชม